กลับบ้านทีไรฝนแม่งตกทุกทีเลยตกแต่ตอนเย็นพี่
ใจจริงอยากได้เสื้อกาดแต่คือไม่มีเงินซื้อเสื้อกาดแต่ชุดกันฝนนะราคามันถูกในตะกร้าก็เลยลองดูพอมาดูเนื้อผ้าจริงๆอะดูดิเนี่ยเนื้อผ้าเหมือนเสื้อกาดเลยที่สำคัญคือมี reflect สะท้อนแสงด้วยแล้วก็สีมีให้เลือกหลายสีเพราะว่าเสื้อกาดมีสีให้เลือกไม่เยอะและที่สำคัญคือชุดเดียวเนี่ยสามารถกันฝนได้แล้วก็กันลมได้ใส่เป็นเสื้อกาดได้และที่สำคัญคือนี่ดูกางเกงดิเวลาฝนตกใช่ป่ะเวลาเราใส่กางเกงเนี่ยเขามีที่ครอบเท้าให้ด้วยโอ้โหดูดิ
อ่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดตอนแรกพี่อยากได้เสื้อกาดใช่ป่ะพี่ไม่เอาแล้วพี่อยากได้ชุดกันฝนแทน เป็นไงอ่ะ
เฟี้ยวพี่
เจ๋งเฟี้ยวมีหลายสีด้วยมีสีเขียวอ่อนนะเนี่ยเขียวอ่อนดำใช่ป่ะแล้วก็มีสี
อ่ะ
เขียวเข้มดำ
อ่ะ
มีสีเงินดำแล้วก็มีสีดำล้วนในตะกร้า
อ่ะ ฮะ
ราคาถูก
สีอะไรเยอะแยะขนาดนี้พี่
เสื้อกาดตัวหลายพันได้แค่เสื้ออย่างเดียวอันเนี้ยราคาพันกว่าบาทได้ทั้งเสื้อและกางเกงเลย
แล้วไซส์มันเยอะป่ะ
ไซส์เยอะมากมีถึง 3XL อ่ะตั้งแต่ S ถึง 3XL อ่ะใช่เราไปลองดูในตะกร้าได้เลย
3XL โอ้ยหนักเป็นร้อยก็ใส่ได้เลย
สบายครับผม